กิจกรรมดื่มนมของ น้องนักเรียนประถมศึกษา ก่อนจะดื่มนมก็จะมีการพิจารณาก่อน
อย่ามาไก่อย่ามาไก่
เอาดื่มนมทุกวันใช่ไหมคะ <laughs> ดื่มนมมีประโยชน์ไหมคะเนี่ยมีประโยชน์ไหมคะเนี่ย
มีค่ะ
มีประโยชน์ยังไงคะ
ทำให้เราตัวสูง
อ๋อทำไมตัวสูงขึ้นค่ะ เป็นยังไงคะดื่มนมทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดื่มนมมีประโยชน์ยังไงคะ
ช่วยเราสูงขึ้นฟันแข็งแรง
อะไร อ๋อฟันแข็งแรงปกติดื่มทุกวันไหมอยู่ที่บ้าน
ดื่มนมเปรี้ยว
อ๋อดื่มนมเปรี้ยวควรจะดื่มนมจืดนะคะจะได้วิตามินโปรตีนเยอะๆเอาเป็นยังไงคะรสชาติเป็นยังไงดื่มนม
อร่อย
อร่อยดื่มทุกวันไหมคะ
ทุกวัน
ทุกวันอยู่บ้านก็ดื่มใช่ไหมคะอ๋อใครเป็นคนซื้อให้นมที่บ้าน
แม่
ดื่มนมมีประโยชน์ยังไง
มีทำให้สูงแล้วก็แข็งแรง
แข็งแรงมากจ้า อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งกำลังพิจารณาการดื่มนม
เมตตานำนมมาให้
พวกหนูซาบซึ้งน้ำใจ
ตั้งแต่นี้ไปทำความดีตอบแทนพวกหนูจะดื่มนม ด้วยความตั้งใจว่าไม่ลืมตามไม่ทำเสียงดังไม่ลืมตามไม่หก เศษถุงนมที่หนูกัดนะคะต้องเก็บนะลูกอย่าทิ้งเรี่ยราดนะคะเชิญรับประทานค่ะ
สวัสดีค่ะดื่มนมมีประโยชน์ไหมคะ
มีค่ะ
มีประโยชน์ยังไงคะมีประโยชน์ยังไง
ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงปกติอยู่บ้านดื่มไหมคะ
ดื่มค่ะ
ดื่มนมอะไรดื่มอยู่บ้าน
ดื่มนมโรงเรียนค่ะยังไม่หมดเลย
ดื่มนมโรงเรียน อ๋อต้องให้ดื่มให้หมดนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะดื่มนมมีประโยชน์ไหมคะเนี่ย
มีค่ะ
ดื่มนมมาละกี่ถุงกี่กล่อง
2 กล่อง
2 กล่องโอ้ดื่มเยอะนี่ดื่มนมมีประโยชน์ยังไงดื่มนม
ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
ให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ หนูล่ะคะดื่มนมทุกวันไหมคะ ดื่มนมมีประโยชน์ยังไงลูกดื่มนม มีประโยชน์ยังไงดื่มนม
ทำให้เราเจริญเติบโต
ให้เราเจริญเติบโต ระหว่างนมแม่กับนมกล่องอันไหนอร่อยกว่ากัน
นมแม่
นมแม่อร่อยกว่า เป็นยังไงบ้างคะดื่มนมอร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยดื่มทุกวันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เอาถ้ามาโรงเรียนได้ดื่มทุกวันไหม
ทุกวัน
ดื่มนมมีประโยชน์ยังไง ฮะมีประโยชน์ยังไงดื่มนมเนี่ย
ยังคิดไม่ได้เลยค่ะ
ยังคิดไม่ได้เอาคิดเอาเลยคิดมีประโยชน์ยังไง ดื่มนมกับดื่มเป๊ปซี่อะไรมีประโยชน์มากกว่ากัน
นมค่ะ
นมค่ะเอาอ่านด้วยนะดูว่ามีนมมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ เอ๊ะคนนี้กำลังดื่มเห็นไหมเนี่ย สวัสดีค่ะดื่มนมมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ทำให้เราเจริญเติบโต
ถ้าเราเจริญเติบโตแข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ ดีนะคะเอาตั้งใจดื่มนมนะ อันนี้ล่ะคะดื่มนมมีประโยชน์ไหมคะ
มีค่ะ
ครับเอาถามผู้ชายบ้างหล่อๆเนี่ยดื่มนมมีประโยชน์ไหมครับ
มีครับ
มีครับ มีประโยชน์ยังไงลูก
ทำให้กระดูกแข็งแรงครับ
ให้กระดูกแข็งแรงนะครับเอาดื่มนมทุกวันนะครับ โอ้นี่กำลังกัดเลยนี่กัดใหญ่แล้วเนี่ย โอ้โห Good morning Tyler
Good morning.
ดื่มนมมีประโยชน์ไหมครับ
มีครับ
มีประโยชน์ยังไงลูกเอาบอกมาสองข้อมีประโยชน์ยังไง
มีแคลเซียมทำให้เราเจริญเติบโตแข็งแรง
มีแคลเซียม ครับ ครับปกติไทเลอร์ชอบดื่มนมไหมครับ
ชอบ
ดื่มเก่งมากเลยขอให้ดื่มเป็นประจำนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ